ไม่ง้อแฟนเด็ก เหนื่อยก็ออกจากชีวิตไป แพท ณปภาฝากถึงพีชานนท์เผยข้อตกลงที่รู้แล้วอึ้ง ลั่นไม่คิดแต่งงานและไม่ท้องอีก เรียกว่าสาวแพท ณปภาในตอนนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษในความสัมพันธ์กับแฟนรุ่นน้อง พีชานนท์ที่ล่าสุดสาวแพทก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรัก ผ่านทางรายการถกข่าวทอล์กของเพื่อนสนิทเจน เจนจินดา ในช่อง YouTube ว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็จะพูดกับเขาเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะ เพราะคุณดันมาอยู่กับคนที่ผ่านชีวิตมาแล้ว เราไม่ใช่คนโสด เราเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง เขาคงต้องเหนื่อย เราพูดกับเขาทุกวัน ถ้าเขาเหนื่อยก็ให้ออกจากชีวิตเราไปได้เลย ปากกับใจตรงกัน ตรงมาก ตั้งแต่มีลูกทุกอย่างชัดเจนและตรงมาก ถ้าเขาอยากแต่งงาน อยากมีโมเมนต์แบบนั้น แพทก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่น เพราะแพทเคยผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้วัดเลยว่าชีวิตเราจะยืนยาว ถ้าอยากมีโมเมนต์นั้น แพทให้เขาไม่ได้แล้ว ถ้าเขาอยากก็ให้ไปหาคนใหม่ เราคุยกันแล้ว แพทไม่อยากมีภาพในวันนั้นแล้ว เราผ่านไปแล้ว พูดจากใจ ปีครึ่งจะ2ปีที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ตั้งแต่ก้าวเข้ามา แพทบอกเลยว่าไม่คิดแต่งงานแล้ว แพทยังพูดถึงเรื่องการมีลูกว่า ถ้าเขาอยากมีน้องอีกคน คุยกันแล้วว่าร่างกายแพทไม่ได้ แพทฝากไข่ไว้ แต่แค่คิดว่าตัวเองจะท้องใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แพทก็รับตัวเองไม่ได้ แพทก็บอกเขาเหมือนกันว่า ถ้าอยากมีก็ให้ไปหาคนอื่นที่พร้อม พี่เขาก็เลยบอกว่าเป็นร่างกายแพท แพทเลือกเถอะ ถ้าวันไหนไม่มีความสุขให้เดินออกไปเลย ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยกันด้วยความสุขเหมือนกัน ถ้าเขาเข้ามาแล้วเป็นความทุกข์ของแพทก็ให้เขาออกไป แพทพูดกับเขาทุกวัน ถ้าวันนี้เขาเข้ามาในชีวิตแพทไม่ใช่กำไร ไม่ใช่ความสุข ก็ออกไป แต่ตอนนี้เขาคือความสุขไง เขาถึงยังอยู่ และเมื่อถูกถามว่ามีความสุขอยู่ในวงกลม สาวแพทก็เผยว่าตอนนี้เขาคือกำไร แพทมีวงกลม มีความสุขในระบบนิเวศของเรา มีแพท มีงานของเรา ลูกเรา เมื่อคนนั้นเข้ามา เขาก็แค่เข้ามาเป็นกำไร มาซึมซับอยู่ในวงกลมของแพทได้ แพทไม่ใช่ตัว C แล้วหาอีกครึ่ง ณ เวลานี้แพทคือวงกลมวงหนึ่งที่มีระบบนิเวศอยู่ในนี้ perfect แพทมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้ารับใครเข้ามาแล้วร้องไห้เสียใจ ก็ออกไปจากระบบของกูซะ